การเอาชนะโรคเบาหวานโดยการปรับพฤติกรรมด้วยการทำ IF แล้ว การปรับอาหารที่รับประทานคืออาวุธหลักที่เราจะใช้จัดการกับโรคเบาหวาน การปรับอาหารไม่ใช่การอดอาหาร แต่เราต้องรู้จักกลไกของร่างกายในเรื่องของการจัดการพลังงาน อาหารทุกอย่างที่เรากินเข้าไปจะประกอบด้วย สารอาหารหลัก 3 ประเภท และสารอาหารรอง 2 ประเภท หรือเรารู้จักกันในชื่อของอาหารหลัก 5 หมู่ สารอาหารหลักได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน ในขณะที่สารอาหารรองได้แก่ วิตามินและเกลือแร่ หรือแร่ธาตุต่างๆ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย เราไม่สามารถกินเฉพาะสารอาหารใดสารอาหารหนึ่งได้ แต่เราต้องจัดการกับสัดส่วนของแต่ละหมวดหมู่ให้เหมาะสม เราเรียกสิ่งนี้ว่าการจัดจาน มีคำแนะนำมากมายในเรื่องของการจัดจาน ขอให้เลือกให้เหมาะสมกับกิจกรรมการใช้ชีวิตของแต่ละคน ตัวอย่างของการจัดจานที่ได้รับความนิยมได้แก่ 4 3 2 1 จำง่ายๆคือ ใน 1 จานวงกลมของเราให้แบ่งออกเป็น 10 ส่วน 4 ส่วนแรกให้เป็นผักสดหลากสี 3 ส่วนให้เป็นโปรตีนดี 2 ส่วนเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และ 1 ส่วนสุดท้ายเป็นไขมันดี จำไว้ว่าการปรับอาหารไม่ใช่การอดอาหาร หรือการกินอาหารหมู่ใดหมู่หนึ่งอย่างเดียว แต่มันคือเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราเอาชนะโรคเบาหวานได้อย่างแท้จริง จะดีกว่าไหมถ้าไม่มีใครต้องทนทุกข์กับโรคเบาหวาน มาร่วมกันทำให้โรคเบาหวานหมดไปจากโลกนี้